ทำไมป้าถึงรักคุณยายขนาดนี้อะคะ
ก็สงสารแก มันก็ความสงสารอ่ะ ดู ลูกแกอยู่ก็ดูก็มาหาแกเรื่อยมาเที่ยวหาแก เที่ยวหาแก
เมื่อก่อนคุณยายเขาเป็นคนนิสัยยังไงบ้างคะ
แกก็ดีไม่เป็นไร เพราะแกไม่มีลูกไงมาเล่นนะแกอยู่แกเล่น ก็แกเอาขอลูกมาเลี้ยงยังมาช่วยแกเลี้ยงเลย แล้วก็อยู่เลี้ยงอยู่ไม่นานฉันก็ต้องไปทำงานไปลูกจ้างลูกอ้อนมาให้แม่กินมั้ง ลูกจ้างหุงข้าวล้างถ้วยล้างชาม ที่พอมีครอบครัวแล้วก็มาอยู่กับแม่
ตอนนี้อยากได้ความช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องอะไรก็อยากมีคนช่วยเอายายไปดูค่ะฉันกลัวฉันทำไม่ได้แล้วใครจะดูแก สงสารตรงที่ไม่มีใครดูแกเนี่ย
แล้วเบื้องต้นนี่ค่ากินค่าอยู่ค่าของใช้ของยายนี่ พอไหมคะ
ที่แปดร้อยเหรอ
อืม
ก็ไม่รู้ไม่ได้นับสักทีก็กินเรื่อยๆไป
กินต้องมีต้องเกิดเลย
ฮะ
กินต้องมีต้องเกิด
เออก็ ไม่มีอะไรออกมาก็กินกันไปเลยไปกินอะไรก็แบ่งกันกินไป
แต่ก็ให้ยายกินครบทั้งสามมื้อเนาะ
จ้าซกต่ำมื้อ ขนมขนมอะไรก็กินที่คุณธนุเข้ามาเขาก็ซื้อขนมมาให้กิน
แต่ก็จะหัก
ฮะ
แขนมันจะหัก
มันเป็นไรอ่ะ
เมื่อยเมื่อย
ไม่อ่ะ
เออ
มันไม่ใช่รักเราแบบนี้คือสงสารอ่ะไม่มี ไม่มีใครดูแกก็ดูเพราะมันเคยเห็นกันมาอยู่ แต่ถ้าแกอยู่ไกลๆก็เออแกอยู่ไกล ไม่อยู่ใกล้ก็มาดู